มองดูผู้คนทุกทนเท่าไร กับเรื่องราววันก่อน กลับไปวุ่นวายวันเก่า และเธอคงเห็นผู้คนดิ้นรนเรื่อยไป
กาญจนบุรี ดินแดนฝั่งตะวันตกของประเทศไทย ดินแดนที่ถูกเรียกว่าเป็นเมืองทอง เมืองกาญถูกยกฐานะให้เป็นจังหวัดเมื่อราวรัชกาลที่ ห้า หรือปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปีมาแล้วค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย ในอดีตเมืองนี้ยังเป็นเมืองที่มีผู้คน มีวิถีชีวิตที่ไม่เร่งรีบนัก อาชีพของคนส่วนใหญ่คือเกษตรกร มีศิลปวัฒนธรรมที่มีกลิ่นอายของสังคมเกษตรค่ะ วันๆของเมืองกาญกับถนนลาดยางมะตอยสายแรก ซึ่งเป็นย่านธุรกิจ ย่านคหบดีพ่อค้า มีการติดต่อกันทางน้ำ โดยมีท่าเรือบริเวณลุ่มน้ำแคว และถนนสายนี้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปีจากอดีต ยังคงเห็นอาคารร้านค้าเก่าๆ ที่เจ้าของร้านยังคงเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ ยังสามารถบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนได้เป็นอย่างดี
เมื่อก่อนนี้ถนนไม่ค่อยมีเขาจะตำทำการค้าทางเรือไงทางแม่น้ำใช่ไหมแล้วก็ถนนปากแพรกเนี่ยเป็นทางลงแม่น้ำอ่าเมื่อก่อนนี้เขาจะแบบว่าค้าขายกันทางแม่น้ำของมาจากอำเภออื่นก็จะมาทางแม่น้ำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่ามาทางแม่น้ำแล้วขึ้นส่งขึ้นมาทางนี้แล้วแถวนี้จะเป็นตลาด
อืม
อ่าเป็นตลาดดังนั้นปากแพรกเนี่ยก็จะเป็นเป็นถนนเก่าซึ่งเมื่อก่อนเคยทำการค้าไงก็เหมือนกับว่าอยากได้แบ่งปากแพรกเนี่ยเป็นถนนคนเดิน
ตอนนั้นมันคึกคัก ถนนในเมืองแถบนี้ใช่ไหมตลาดมันจะอยู่ชายน้ำ ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ที่ไหนแล้วก็ คนก็จะ ค้าขายริมน้ำซะส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ย
ก็มันจริงๆแล้วลุงก็ต้องไป ไปทำมาหากินอยู่บริเวณนั้นนะต้องใช้บริการตรงนั้นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยรถลาก็ไม่มี นะสมัยยุคลุงเกิดลุงเกิดตั้งพศสองสี่แปดแปด ประมาณปีเก้าห้าเก้าหกลุงก็รู้จักทำมากินช่วยตัวเองช่วยพ่อแม่นะ
อืม
ตอนระดับอยู่ชั้นประถมนะก็มาช่วยพ่อแม่ค้าขายก็มาขายของบริเวณนั้นนะฮะปากแพรก ตลาดที่ปัจจุบันนี้จะไม่เจริญอย่างนี้มันยังไม่ใหญ่โตอย่างนี้มันเป็นตลาดเล็ก
เออพี่ว่าเมืองกาญของเราเนี่ยเจริญเร็วหรือว่าช้า
ๆช้า
เจริญเร็วค่ะ
ตามขั้นตอนครับไปเรื่อยๆนะฮะเรื่อยๆนะ
เมืองกาญเหรอจากแต่ก่อนที่เห็นอยู่มันก็เหมือนรู้สึกมันเจริญขึ้นนะ เจริญกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
เออหมวยเป็นคนเมืองกาญอยู่เมืองกาญมาสามสิบสองปีแล้ว หมวยว่าเมืองกาญอะช้า เรื่องของความเจริญแต่รู้สึกว่า ในประมาณปีสองปีหลังเนี่ยมันเริ่มมีอะไรมาเยอะขึ้นเท่านั้นเอง
แล้วพี่อยากให้เมืองกาญเราเจริญไปในทิศทางไหนอะคะ
อยากให้เป็นอย่างเงี้ยดีแล้ว
ทำยังไงก็ได้ให้เศรษฐกิจมันดีอะ
อยากให้ มีคนมาเยี่ยมมาเยียนบ้านเมืองเราครับมาท่องเที่ยวครับเพราะว่าเมืองเราเป็นเมืองเปิดเมืองท่องเที่ยว
พวกเราก็พวกค้าขายก็ อยากให้ทำให้เจริญขึ้นมากนะจะได้ค้าขายดี
ความเจริญแน่นอนนำมาซึ่งความสะดวกสบาย และยังคงนำมาซึ่งความต้องการของผู้คนที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย ทำไมคะ
ถ้าเกิดว่า รูปแบบเมืองหรือว่าการพัฒนาความเจริญเข้าสู่จังหวัดมากขึ้นก็ มันขึ้นอยู่ว่าเรา หรือว่าตัวของเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหน ปกติแล้ว มีเวลาในการ คิดแล้วก็ใช้เวลาในการทำงานมากกว่าที่จะออกไปเที่ยวสังสรรค์อะไรประมาณนี้ก็คงจะ ไม่มีผลต่อตัวผมเองเท่าไหร่ในการที่จะไปจับจ่ายหรือว่าไปซื้อของอะไรพวกนั้น มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจหรือว่าการตัดสินใจของเราทั้งนั้นว่ามันมันสมควรหรือว่ามันเหมาะหรือว่ามันจำเป็นกับเราหรือเปล่านะครับ
ตลาดเยอะขึ้น พอแค่เดินออกไปมันก็เริ่มเห็นแล้วธรรมชาติของโดยโดยเฉพาะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ตัวหมวยเองหมวยก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นเนี่ยด้วยความเป็นผู้หญิงของเราเห็นอะไรสวยงามนู่นนี่นั่นก็อุ้ยนู่นนู่นนู่นตื่นตาตื่นใจอะไรเงี้ยก็ก็มีผลค่ะมีผล
มีส่วนนะ เหมือนสิ่งล่อใจเยอะนะ ถ้าเราหักห้ามใจไม่ได้หรือเราไม่ ไม่พอเพียงนี่ก็มีสิทธินะ มันก็เหมือนสรรพห้างสรรพสินค้าเยอะนะ มันมีโลตัสมันมีกนกกาญมีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ยับยั้งใจมันก็มีสิทธิ์เหมือนกันแหละ มันก็จะทำให้ใช้จ่ายเราฟุ่มเฟือยขึ้น
มันอยู่ที่ตัวเรา เรา มันอยู่ที่ตัวเราสิ่งพวกเนี้ยใช่ไหม ถ้าเราไม่ไปฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเราก็จะไปจ่ายเพิ่มอะไรล่ะ มันเปิดก็เรื่องของมันไป เราก็เอาที่เราจำเป็น
ป้ายโฆษณาทั้งป้ายเล็กป้ายใหญ่ ผุดขึ้นมามากมาย เพื่อเรียกร้องผู้บริโภคจ่ายเงินในกระเป๋า เพื่อซื้อความสุขในรูปแบบต่างๆ เราสนใจว่าป้ายโฆษณาไม่ได้มีไว้ประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการเพียงอย่างเดียว แต่ป้ายโฆษณามีวลีหรือคำที่สามารถเปลี่ยนนิยาม หรือทัศนคติในการใช้ชีวิตหรือการบริโภคของเราได้
มีผลนะ มันก็มีผลตรงที่ว่า โฆษณาแต่ละตัวมันก็เหมือนตรงนั้นโปรโมชันไอ้นี่ตรงนี้โปรโมชันไอ้นี่การอะไรมัน มันไปให้เราเปรียบเทียบดูว่าไอ้นู้นไอ้ร้านนู้นก็มีลดไอ้นี่ไอ้นี่ลดไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลเหมือนกันให้เลือกซื้อ
มีส่วนครับบางครั้งมีส่วนครับบางครั้งบางวันหรือว่าบางลักษณะพวกลูกๆอะครับเขาทันคนทันสมัยเขาก็ เอ่อไปซื้อไปหากัน
ส่วนตัวก็ถือว่า มีนิดหนึ่ง เพราะว่าส่วนใหญ่นะไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปเหลือบหรือว่าใช้เวลาที่จะมองป้ายนอกเหนือนอกเหนือจากที่ถ้ามัน จะมีผลกระทบก็คือรูปแบบป้ายแบบใหม่ที่ถ้าสังเกตว่าถ้า เราไปกรุงเทพเราจะเห็นรูปแบบการนำเสนอที่เป็นรูปแบบใหม่ใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบแปลง แบบพุบพับพุบพับหรือแม้แม้กระทั่งเป็นจอ แอล ซี ดี ใหญ่ๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็มันมันชวนที่จะน่าดูและน่าชมมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นป้ายไวนิลธรรมดาก็ถือว่า อาจจะไม่ค่อยสนใจถ้ารูปลักษณ์หรือว่ารูปแบบอะไรไม่น่าสนใจจริงๆแต่ถ้าถามว่า มันมีผลหรือว่ามีอิทธิพลต่อความคิดหรือว่าการตัดสินใจที่จะบริโภค หรือว่าเปลี่ยนแปลงความคิดของเราได้ไหมส่วนตัวก็มันมันขึ้นอยู่ว่าความต้องการของเรา ในการตัดสินใจของเรามากกว่าว่าสิ่งที่เขานำเสนอน่ะมันมีมันน่าสนใจจริงๆหรือเปล่าเราก็ต้องกลับมาคิดอยู่ตรงนั้นอีกทีแต่ละคนก็อาจจะ คิดไม่เหมือนเราเนาะแต่ว่าสำหรับผมแล้วคิดว่ามันมีนิดหนึ่งที่ จะมีผลกระทบก็ก็ต่อเมื่ออ่าเขาทำในรูปแบบที่น่าสนใจจริงๆ
เรารักแม่น้ำแควอย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำอะไรต่ออะไรเนี่ย
เขียนป้ายให้ว่าตรงนั้น เปิดศูนย์ออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ชักนำเด็กไปได้ไม่ต้องมาให้ติดยาอะไรเงี้ยหันไปเล่นกีฬาเล่นอะไรก็ดี
อยากจะสร้างป้ายที่ ให้เด็กหรือว่าคนที่อ่านแล้วเนี่ยมีมีความคิดที่สร้างสรรค์และมีจิตสำนึกที่ คิดบวกหรือว่าทำบวกทำดีอะไรประมาณนี้มากกว่าการที่เรามาทุ่มเทกับการโฆษณาเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองเราน่าจะทำอะไรที่มันเป็นเพื่อสังคมบ้างส่วนใหญ่ป้ายป้ายส่วนใหญ่ที่โฆษณาล้วนแต่เป็นอ่าเป็นเรื่องของธุรกิจแล้วก็หาเงินเข้ากระเป๋ากับของตัวเองมากกว่า
เมื่อมีการแข่งขันเสรีทางการค้า การโฆษณาก็เข้ามามีบทบาท เราซึ่งถือเป็นกลุ่มเป้าหมายหรือผู้บริโภคต้องรู้เท่าทันโฆษณานั้น อย่าตกเป็นเหยื่อทางการค้า และเราจะเท่าทันได้อย่างไร
ในเรื่องของการคิด แล้วก็ตระหนักถึงคุณค่าของเงิน อันนี้น่าจะปลูกฝังในจิตสำนึกของเด็ก เพราะว่าบางครั้งเขาได้เงินมาง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไร เขาก็จะสามารถที่จะจ่ายออกไปได้ง่ายๆเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยหรือว่าที่โรงเรียนหรือแม้แต่ที่โรงเรียนหรือแม้แต่ในครอบครัวของเด็กเนี่ยเริ่มต้นที่จะสอนแล้วก็ปลูกฝังเรื่องของการเห็นคุณค่าของเงินในในกว่าที่เขาจะได้มาอะไรเงี้ย มันก็น่าจะช่วยทำให้เขาจะซื้ออะไรเขาก็จะคิดแล้วก็ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ก็ สอนในเรื่องของการที่ เขาจะรู้จัก ออมหรือว่ารู้ว่าอะไรคือสิ่งของที่จำเป็นหรือว่าอะไรคือสิ่งของที่มันเป็นเพียงแค่ความต้องการของเขาบางครั้งเขาไม่รู้ในเรื่องนี้จริงๆเขาก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อสิ่งของเหล่านั้นนะ
ต้องให้เขารู้จักพอรู้จักวิเคราะห์รู้จักคิด นะ รู้จักสตพพูดง่ายๆว่าอะไรคือความจริงอะไรคือ สิ่งเทียมสิ่งแท้
เด็กของเรานั้นไม่มีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการบริโภคสื่อสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เด็กของเราในปัจจุบันก็คืออินไปกับกระแสแล้วก็ไม่สามารถที่จะคิดเองได้หรือว่าวิเคราะห์เองทุกสิ่งทุกอย่างได้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าเด็กของเราในเมื่อเด็กของเราไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจและพวกนี้เนี่ย เด็กก็จะอินไปกับกระแสของของโลกหรือว่ากระแสของการโฆษณาและการนำเสนอ ของของสื่อแล้วก็สุดท้ายแล้วเด็กก็กลายเป็นเหยื่อ
เมืองกาญเมืองทองของการท่องเที่ยว อย่าเพียงแต่มุ่งหารายได้หรือมุ่งเน้นธุรกิจ จนลืมเหลียวมองเด็กและเยาวชน ซึ่งในอนาคตเป็นผู้ที่จะดูแลบ้านเมืองพ่อแม่ เพราะหากวันนี้ชีวิตของเขาอ่อนแอและถูกหล่อหลอมจากสังคมบริโภคนิยม การแข่งขันทางธุรกิจ กระตุ้นให้ผู้คนจับจ่ายซื้อของฟุ่มเฟือยเกินฐานะ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตของจังหวัดกาญจะเป็นอย่างไรต่อไป
ลุงคิดว่ามันก็คงมีโอกาสถ้าเด็กรุ่นใหม่รู้จักคิดนะ
มองดูผู้คนทุกข์ทนเท่าไร กับเรื่องราววันก่อน กลับไปวุ่นวายวันเก่า แต่เธอคงเห็นผู้คนดิ้นรนเรื่อยไป ทั้งที่หนทางมาก